กลับเข้าสู่บรรยากาศสดๆในสนามนะครับยิมวีสมหมายสี่พันที่นั่งจังหวัดศรีสะเกษครับเต็งหนึ่งครับเต็งจ๋าของรายการ PEA-ศรีสะเกษนะครับพบกับไอเดียขอนแก่น
โดนใครหยอกเขา
นำอยู่สามต่อหนึ่งคะแนนนะครับในต้นเซตที่หนึ่งครับทางด้าน PEA-ศรีสะเกษอนุมาสิทธิรักษ์นะครับ มือตบดีกรีทีมชาติไทยลงไปเสิร์ฟ รายการนี้โดดเด่นเหลือเกินครับลูกเสิร์ฟของเธอเนี่ยครับ ไม่ไหวครับรับล้นกลับไปให้และโดนสวนคืนกลับมาครับ คาริน่าเคาเซอร์อัดลงไปคนที่รับเมื่อสักครู่นี่เป็นที่คำพรช้างเขียวลิโบโลของทีมแบบนัดที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงนะครับเมื่อวานที่ผ่านมามีอาการ ปวดท้องนะครับอาหารเป็นพิษวันนี้เนี่ยฟิตกลับลงสนามได้ อนุมาเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟอย่างนี้เหนื่อยฮะ แล้วเกือบดีครับแม่วนาบัวแก้วแก้ไขมาได้ บอลหยอดจังหวะนี้พลาดออกไปครับคาริน่าเคลาเซอร์ไปทวนรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมกันนิดนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านของ PEA-ศรีสะเกษมีวนาบัวแก้วเป็นตัวรับอิสระนะครับมียุพาภูคลองพลอยจุฑารัตน์บุญตรีพิลาครับปลื้มจิตถินขาวออนอุมาสิทธิรักษ์นฤมลขานอันปิยมาศตันวิวัฒน์หรือว่าปิยมาศค่อยจะโปะนะฮะวิลาวันอภิญญาพงศ์ครับคาริน่าเคลาเซอร์จารุณีสารนอกรวมไปถึงนุสราต้อมคำฝั่งทางด้านไอเดียขอนแก่นนะครับมีทางด้านทัดดาวนึกแจ้งครับแก้วกัลยากมุลทลาชุติการพลชัยพัชรีดีเสมออุทัยวันแก่นสิงห์ครับธนาพรพลเรืองถาประภัยพันธ์ชัยศรีกิติยากรผ่านสำแดงเอ็มออนพานุสิทธิ์ที่คำพรช้างเขียวสมรักซุงภูเขียวและพรทิพย์แสนตรง ก็แพ้มาหนึ่งนัดนะฮะทางด้านของไอเดียขอนแก่นในรอบแรกครับแพ้กับรัตนบัณฑิตซึ่งล่าสุดรัตนบัณฑิตเนี่ยที่หนึ่งของสาย ขอนแก่นก็ไปเจอที่สองของสาย PEA นะครับก็เป็นทางด้านรัตนบัณฑิตเนี่ยเอาชนะเม็กเทคไปได้ สามศูนย์ เข้าไปรอชิงนะครับ คู่นี้ใครชนะก็ไปเจอทางด้านของรัตนบัณฑิต เอาครับสนุกดีทีเดียวครับในช่วงนี้ครับหกต่อสามครับจังหวะนี้พลาดไปสมรักซุงภูเขียว ปิยมาเสิร์ฟครับ ที่คำพร ดีดมาลูกนี้ขึ้นเร็วโดนบล็อกครับแม่ดักถูกครับเจอทางด้านของปลื้มจิตด้วยฮะหนีไม่พ้นนะจังหวะนี้บล็อกค่อนข้างสูงทีเดียว ชุติการครับลงมาทำหน้าที่เป็นเซตเตอร์ในช่วงแรกครับของทางไอเดีย อีกครั้งหนึ่ง under ไปหัวเสาแม่ บอลห่างเน็ตนะพยายามจะกดและกดไม่ลงครับพรทิพย์แสนตรง ปีนี้ก็มาอยู่กับไอเดียขอนแก่นนะครับเป็นอดีตผู้เล่นของนครนนท์วีซีในชุดแชมป์ไทยลีกเมื่อฤดูกาลก่อนนะฮะ แปดต่อสามครับ เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งของเซตที่หนึ่งครับ PEA-ศรีสะเกษนำไอเดียขอนแก่นอยู่ วันนี้ถึงกับว่าต้อง เคร่งเครียดกันนิดนึงครับในการแก้เกมในการวางแผนแต่ละเซตนะครับของทางด้าน PEA-ศรีสะเกษเพราะว่าจะประมาทหรือว่าพลาดไม่ได้เลยฮะ สำหรับแฟนๆ เอส เอ็ม เอ็ม ที วี นี่ก็ชมกันได้ต่อเนื่องนะครับจบจากรายการนี้วันพรุ่งนี้เนี่ย จะต่อเลยในเสาร์อาทิตย์จันทร์และอังคารครับกับศึกไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก สองพันสิบสาม เนี่ยซุปเปอร์สตาร์นะครับทีมสาวไทยนี่ยังอยู่กันครบนะแต่ว่าจะแยกย้ายไปรับใช้ต้นสังกัดนะครับในศึกไทยแลนด์ลีกนะครับใครอยู่ทีมไหนตามศึกไทยแลนด์ลีกเลขสองเนี่ยก็จะไปลงทีมนั้นอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยอย่างเช่นไอเดียขอนแก่นที่จะได้ออนุมาแล้วก็นุสราร่วมทีม ส่วนพรุ่งนี้การถ่ายทอดสดเนี่ยก็ จะเช่นเคยนะครับชมกันได้ทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับโดยประมาณ กลับมาชมกันต่อจังหวะนี้ให้สั้นครับแม่ทุกมันมือมากครับทัดดาวนึกแจ้ง ว่าที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกหนึ่งคนนะครับได้รับการจับตามองพอสมควรครับ กับจังหวะบอลสั้นของเธอล่าสุดโดนเรียกตัวร่วมชุดใหญ่ครับไปมหาลัยโลกด้วย พรทิพย์แสนตรงเสิร์ฟบอลแรกรับมาลึกครับซ้ำอีกทีหนึ่งจังหวะนี้อ้าว หมูหกครับทัดดาวนึกแจ้ง ใจร้อนไปหน่อยลูกนี้น่าเสียดายฮะ เก้าต่อสี่ วิลาวันครับเสิร์ฟบอลแรกดึงมาห่างนิดนึงครับอันเดอร์มาหัวเสาต้องแก้ไขลูกนี้ตีไปติดวนาไหลหลังปลื้มจิตขึ้นฟ้าลงด้านหลังฮะ ต่อเนื่องครับสิบต่อสี่สมรักสุงภูเขียวล้มไม่ทันนี่ครับที่คำพรช้างเขียว วิลาวันเสิร์ฟ พรทิพย์รับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ เอ็มออนตีลูกนี้ผ่านบล็อกครับแล้วก็เข้าไประดับหน้าออนุมาพอดีครับต้องยกมือกันไว้ก่อนจะฉลับออกไป ก็เคยร่วมทีมชาติชุดใหญ่กันมาก่อนนะครับออนอุมาแล้วก็ทางด้านของเอ็มออนพานุสิทธิ์ หมุนลงมาเสิร์ฟครับทัดดาว บอลแรกรับมาดีครับแดนหลังปิยมาศตีฉลับตะข่ายนิดนึงยังดักไว้ได้ แดนหลังคืนเหมือนกันครับวางมาลูกนี้ไม่พ้นวิลาวัน หัวเสาออนุมาตีฉลับบล็อกยังติดเอ็มออน เอ็มออนขึ้นเองตีลูกนี้ไม่พ้นวันนาเหมือนกันนะ หัวเสาอีกทีโดยออนุมาแหม่บล็อกโดนเต็มครับ ลึกไปหน่อยให้สั้นแก้ไขแม่ ลูกนี้ ไม่โดนครับ คือจังหวะรองบอลแรกมานี่ก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะชุติการพยายามจะดีดสั้นให้เพื่อนเล่นต่อแต่ว่า แรงออกไป สิบเอ็ดห้า ครับนำอยู่หกแต้ม ปลื้มจิตครับเสิร์ฟ ออกไปครับเสิร์ฟพลาดลูกนี้แรงไปนิดหนึ่ง หกต่อสิบเอ็ดระยะห่างอยู่ประมาณห้าแต้มนะฮะ เอ็มออน บอลแรกรับไม่เข้าครับต้องแก้ไขวันนายกไปหัวเสาให้ออนุมา แล้วดูบอลแก้ไขครับ ลูกนี้ฝังสนิทเลยฮะ นี่ก็เป็นกำลังสำคัญในแนวรับของ PEA-ศรีสะเกษครับวนาบัวแก้ว อ้าวแล้วแม่ ลูกนี้บอลเข้าตัวครับ รับไม่ได้ทางด้านของเอ็มออนรับแล้วหลุดออกหลังไป กาจังหวะไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลเมื่อสักครู่นี้ โอ้แล้วนุสลาครับลูกนี้ คราวนี้เปลี่ยนมาจี้ทางสมรักซุงภูเขียวบ้าง ตอนนี้นี่นุสลากำลังเสิร์ฟแจกนะครับเสิร์ฟหาผู้เล่นที่น่าจะรับบอลแรกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วก็ถือว่าเป็นผลนะครับได้คะแนนสองแต้มติดจากบอลเสิร์ฟ ขณะที่ พี เอ นี่สีหน้าวันนี้จะดูเคร่งเครียดกับทุกวันที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าก็ถือว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างเหมือนกันครับในช่วงที่ผ่านมา ยี่สิบ แต้มแรกของเซตที่หนึ่ง บรรยากาศในสนามถือว่าเยอะขึ้นหน่อยนะครับ ดูจากด้านอัฒจันทร์ฝั่งไกลที่เราเห็นในจอภาพเนี่ยถ้าเทียบกับ สองสาม วันที่ผ่านมาฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างโล่งทีเดียว แปดแต้มครับกลับลงมาบู๊กันอีกครั้งครับ PEA-ศรีสะเกษแล้วก็ Idea-ขอนแก่น บอลยังอยู่ในมือของนุสราต้อมคำนะฮะ เสิร์ฟมุดนะครับโอ้โหนี่ฮะ ทำยังไงดีครับตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดบอดแล้วฮะคราวนี้เป็นพรทิพย์แสนตรงครับ นุสราอีกครั้งหนึ่งที่กำพรรับได้ครับบอลแรกล้นไม่หน่อยต้องแก้ไข ตัดข้ามไปก่อนครับจะโดนบุกกลับตีไม่ถนัดเหมือนกันฮะปิยมาศ สมรักประคองข้ามมาวิลาวานให้นุสลาแล้วก็ขึ้นไหลลูกนี้ตีไม่ถนัดเหมือนกัน ยังตีได้ไม่เต็มนะครับจังหวะเมื่อสักครู่เป็นทางด้านของคาริน่า อีกครั้งไหม เป็นทางปิยมาศบ้างครับทับเข้ามาตีด้านในจังหวะนี้ที่กำพรรับแต่เพื่อนเนี่ยไล่ไม่ทัน สิบหกต่อหกครับโดนหนีไปสิบแต้มแล้วครับ สิบหกต่อหกคะแนนครับระยะห่างอยู่ที่สิบแต้มด้วยกัน ก็ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คทูน่าประชาชนหญิงกอครับ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองครับ PEA-ศรีสะเกษพบ Idea-ขอนแก่น คู่แรกรัตนบัณฑิตนะฮะชนะเมกเทค เอ ที ซี ซี ไปสามต่อศูนย์ครับยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบหก ส่วนสองคู่ก่อนหน้านี้นะครับเมียนมาหรือว่าพม่านะครับเอาชนะสวนดุสิตไปได้สามต่อหนึ่งครับ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า เก้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ขณะที่สวนสุนันทาก็ชนะราชภัฏน้อมเกล้าไปสามต่อศูนย์เซตครับ ยี่สิบห้า แปด ยี่สิบห้า สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด กลับลงเล่นกันต่อ บอลแรกนี่ไม่ได้แล้วไอเดียขอนแก่นตัวเซตนี่แก้ซะส่วนใหญ่ครับแต่จังหวะนี้ต้องชมฮะ ขึ้นวางเบาๆลงไปทางด้านของแก้วกัลยากับบุญทลา นี่เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่เขาว่ากันว่าต้องจับตามองนะ ของวงการวอลเลย์บอลสาวไทยในเวลานี้ ชุติการครับเสิร์ฟ บอลแรกดึงมานุสลาให้ไหลหลังคาริน่าตีลงไป ง่ายๆครับลูกนี้เหมือนบอลซ้อมนะฮะบอลแรกนี่เข้าหัวตัวเซตแบบไม่ต้องขยับนะ มาตรฐานสูงครับ พี เอ ชุดนี้ พอดูมา ออกครับ แรงไปหน่อยฮะ ขยับตามมาเป็นแปดต่อสิบเจ็ดฮะ นุสลาก็ส่งซิดให้เพื่อนนะ อ้าวพลิกเน็ตลงครับแก้วกัลยา ต้องระวังครับแก้วกัลยาเองก็ดีหรือทัดดาวเองก็ดีเนี่ยแกชอบมีปัญหากับการเสิร์ฟเนี่ย มักจะเสิร์ฟติดเน็ตบ่อยไปหน่อยอะ ตรงนี้อีกนิดนึงครับจังหวะนี้แก้วกัลยา แรงอ้าวลงด้านหลังด้วยครับ มุดลงด้านหลังวันนี้เป็นสิบต่อสิบเจ็ดครับถือว่าทำได้ดีครับสองแต้มต่อเนื่องครับ เสิร์ฟอีกครั้งครับทางด้านแก้วกัลยา จังหวะนี้อนุมารับมาดีครับยกไปหัวเสาขึ้นเร็วทันทีครับไม่เหลือ วิลาวันอภิญญาพงศ์ จังหวะขึ้นหัวเสาของวิลาวันนี่ก็ โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นแต้มนะฮะ คาริน่าเคาเซอร์ครับเสิร์ฟ บอลแรกดึงมาลูกนี้สวยครับหัวเสาคืนบ้างฉลับบล็อกออกไปพรทิพย์แสนตรงครับทำแต้มไล่ขึ้นมาสิบเอ็ดต่อสิบแปด สมรักซุงภูเขียวเสิร์ฟแรงครับแม่ออกไปเยอะทีเดียวแต้มนี้ แปดแต้มระยะห่าง ถือว่าเยอะนะฮะก็ไม่น้อยนะแปดแต้มไหลหลังขึ้นลูกนี้เต็มมือเหมือนกันครับทัดดาวนึกแจ้งครับ ต้องตีขู่พี่ๆบ้างครับไม่งั้นโดนพี่ๆใส่อย่างเดียวเลย สิบสองเก้าฮะ ถ้าโดนอีกสักแต้มหรือสองแต้มติดนี้ พี เอ อาจต้องเรียกเวลานอกเหมือนกันนะ นี่ครับดูจังหวะนี้ครับปิยมาศแก้ไขมาติดพรทิพย์ ยกมาหัวเสาเอ็มออนปัดฉลับบล็อกยังแก้ไขไว้ได้บอลสามประคองมาก่อนฮะ ทัดดาวอีกทีหนึ่งไม่พลาดครับ สิบสามต่อสิบเก้า นี่ฮะ ยังไม่ทันถึงสองแต้มครับโดนอีกแต้มหนึ่งก็เรียกเวลานอกแล้วเหมือนกันครับทางด้านของ PEA-ศรีสะเกษ น้องๆหนูๆครับมาชมการแข่งขันวันนี้ วันนี้อดรนทนไม่ไหวครับต้องแก้เกมเองครับอาจารย์บรรจงสมบัติ นี่ก็มาช่วยแก้เกมเหมือนกันครับทางด้านของสุภชัยจิตจำรูนครับ ไอเดียขอนแก่นชุดนี้นี่ก็จะเล่นในศึกไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกกับ ก็ครบทั้งทีมนะฮะ แล้วก็จะมีเสริมเข้ามาเป็นทางด้านของ อนุมาแล้วก็นุสราครับ กลายเป็นเต็งแชมป์ไหมฮะสำหรับไอเดียขอนแก่นในศึกไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก ลูกนี้หัวเสาขึ้นมา บล็อกไม่ทันครับวิลาวันทำแต้ม หนีไปเป็นยี่สิบต่อสิบสาม ลงไปเสิร์ฟวิลาวันพรทิพย์รับบอลแรกมาสวยให้สั้นอีกทีหนึ่งตีเหมือนไม่เต็มครับเนี่ยแต่ว่าบอลมันยังอยู่ในสนามนะครับมันกลายเป็นลูกเนี่ย พลิกลงไปทางด้านข้างครับ จังหวะคือตีเหมือนโดนไม่เต็มบอลเท่าไหร่ฮะโดนปัดปัด สิบสี่ยี่สิบแหม กินข้างไปนิดนึงครับลูกนี้เอียงซ้ายไปหน่อย ออกมาพักครับทัดดาวนึกแจ้ง เสิร์ฟไม่ติดเนี่ยแต่ว่าก็เสิร์ฟออกเสียแต้มอยู่ดีครับทัดดาว ยังพอรับบอลแรกดีครับหัวเสาขึ้นเร็วยังติดปลื้มจิต อนุมาตีไม่ถนัดต้องแก้ไขครับไม่พ้นที่กำพรเหมือนกัน แม่ไป ยืนทับตำแหน่งนะครับตรงนั้นเล่นไม่ได้ไหลหลังอีกทีหนึ่ง เป็นคาริน่าเคลาเซอร์ครับจังหวะนี้ตีหลุดออกไป วันนี้นี่กิติยากรผ่านสำแดงตัวเซตอีกหนึ่งคนของไอเดียขอนแก่นที่ปกติจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนี่ไปพักอยู่นะครับ อยู่ที่ข้างสนามอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แก้ไขวิธีการเล่นกันนิดหน่อย ถาประภายพันธ์นี่ก็ยังไม่เห็นครับวันนี้นี่ครับกิติยากรผ่านสำแดง ก็ถือว่าสู้สนุกครับมาถึงตอนนี้ ก็ต้องดูนะว่าจะยืนชุดใหญ่แบบนี้ไปจนจบเกมจบแมตช์เลยหรือเปล่าสำหรับทางด้าน พี อี เอ ก็ยังไม่เห็นจุฑารัตน์นะวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงเหมือนกัน ลืมจิตครับเสิร์ฟ ขึ้นสั้นจังหวะนี้ตีติดบล็อกครับรองไว้ได้นุสลาให้แดนหลังลอยมาตีไม่พ้นพรทิพย์บอลล้นครับต้องแก้ไข ผู้ตัดสินจับฟาวครับทางฝั่งผู้เล่น พี อี เอ เอ็มออนพานุสิทธิ์ บอลแรกรับมานุสลาให้สั้นลูกนี้ไม่ถนัดครับตีไปติดบล็อก แก้ไขบอลสามเป็นฟรีบอล แก้วกัลยา ยกมาหัวเสาสมรักตีไม่พ้นบล็อก หัวเสาคืนอีกทีคราวนี้ไม่พลาดครับอนุบาสิทธิรักษ์คือพอมีโอกาสแล้วเนี่ยไอเดียขอนแก่นก็ ควรจะทำแต้มให้ได้นะฮะ ไม่วันไม่งั้นนี่เหนื่อยครับ สมรักบอลห่างครับต้องแก้ไขนี่ครับแล้วไม่พ้นเนี่ยไปแก้ไขเบาครับติดทางด้านของบล็อกนะฮะพลิกลงไปในแดนตัวเอง นุสลาเสิร์ฟ คืนไหลหลังจังหวะนี้บล็อกอยู่ก็จริงครับแต่ว่าบอลหลุดออกข้างไปครับวันนาเนี่ยไล่เก็บให้ไม่ทัน แก้วกัลยา ดูแล้ววันนี้นี่บอล บุกทั่วไปหัวเสาอะไรพวกนี้นี่ยังทำอะไร พี เอ ไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นบอลสั้นบอลไหลหลังนี่ยังพอมีโอกาสนะ อนุมาขึ้นหัวเสาแม่ หยุดลำบากครับอนุมา แล้วก็เรียบร้อยครับจบไปก่อนในเซตแรกครับถือว่าสู้กันสนุกครับ PEA-ศรีสะเกษเอาชนะไอเดียขอนแก่นไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบหก คะแนนครับ คือน้ำหนึ่งต่อศูนย์เซตครับสำหรับรอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลซีเล็คทูน่าประชาชนหญิงกอครับชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเดี๋ยวง่ายไปพักกันสักครู่ครับแล้วมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับในรายการนี้ของเซตที่สอง